สวัสดีครับศักดา channel ครับ วันนี้ก็ ออก หาเงินตามเคยครับพอดีผ่านมาทางคลองบางปลานะครับ ก็เลยมาแวะหานานาที่ออกหมายหน่อยนะครับ นี่คือบริเวณคลองบางปลานะครับ ที่ เซียน ออกหมายกันนะครับ พี่น้องที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็เลย มาแวะดูครับ เพื่อนๆเราที่ออกหมายอยู่นะครับ ก็ขอให้มันหมานนะครับ บริเวณข้างทางก็จอดรถได้นะครับ ตรงริมคลองนะครับ ที่เน้นที่สุดก็คือเวลาเรา จะกลับบ้านนะครับ เรื่องของขยะนะครับ ก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ดูแลหมาย เดี๋ยวเราไปแวะชมกันเลยครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ คลองสี่ก่อนนะครับ นัทท็อปนะครับ กับแม่บ้าน เดี๋ยวไปแวะกันเลยครับ มาแล้วครับนัทท็อป น่าน
เออครับผมปลารับแขก
โอ้ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกมีเกต ปลารับแขก
ปลาปลารับแขกครับคลองบางปลาครับผมไม่เหงาครับ
อ่านี่ มาแล้วไม่เหงาไม่เหงา
นี่ประจำ
อ่า ยังนิ่มๆอยู่เดี๋ยวนี้นวลจันทร์เริ่มเข้าแล้วครับ ข้างล่าง
ทางหุ้มเกราะ
อ่า นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้
ค่อยจะค่อยสังหารหรอไหม
จะให้เขาสลบก่อนจังจิมลงน้ำ
อุ้ยหลุด
เอ้าโอ้ย หลุดไปแล้ว
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
สุกหรือเบ็ดง่าง <laughs> ตัวใหญ่หรือเบ็ดง่างเนี่ย
ช็อกเกอร์ลูก
มาแล้วครับมาแล้วครับ ยี่สกยี่สก ดึงมาดึงติดจังเหรอโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวเด้อ อ่ามาแล้ว นวลนวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์ เอาออกมาข้างนอกก็ได้ อ้าวมาแล้วครับนวลจันทร์ไซโล นี่
โดนแล้ว
มาแล้วนวลจันทร์ครับนวลจันทร์ ประมาณกิโลหนึ่ง นะ
ติดหมดเลยไม่ออก
อ่าโอ้ติด โอ้เอาไม่ทันแล้วนะเบ็ดเบ็ดไปแล้ว นี่ ของสี่ไม้ในตำนาน
ตำนาน
นี่ รอดนาท็อปนี่ครับนาท็อปรุ่นอยู่นี่
ครับสวัสดีครับ รุ่นนะครับตอนนี้ครับ
มากับแฟนครับอ่า อ่ารุ่นรุ่นรุ่น
อย่างเดี๋ยวไปต่อ
โอ้แจ๋ว หลุ่นตัว ใจจดใจจ่อได้ตีแล้ว ไม้บางปลาคลองสี่ อ่าชมก่อนชมก่อน
ก็บอกอยู่ไง
มาแล้วครับโอ้โหต้องเป็นคางดำแน่ๆ
ก็บอกอยู่ว่าคางดำ มันมันกินแรงไง
เอ้นะหนึ่ง
แรงจับเลย ปลาหมอ เอ๊ะ
อ้าว อืมผู้ช่วยนี่ไม่ใส่ใจเลย มาจะเสาหน่อย
จ้ะ
มาจากโมง
โอ้คางดำเปี้ยม
มา อ๋อนี่นะหนึ่ง จับคางดำแล้วครับ ถ้ากินแห้งแต่ละเหรอ
คางดำเปี้ยม เต็มปาก
เออ อ่าเนี่ยที่หมายคลองหนึ่งครับ
พอได้เยอะไทยเนี่ย พอได้ทอดอยู่
นั่นแหละ เอาชูผลงานหน่อยยกขึ้นมาหน่อยอันหนึ่งครับ โอ้ไม่น้อยเลยเนี่ย ปาติโถ ตรงนั้น ไอ้ คลองสี่เขางัด นวลจันทร์ขึ้นแล้วเป็นโลแล้ว
เมื่อวานเนี่ย
อ่า
คนนี้คนแน่นเลยอ่ะ
อ่า
<coughs> ไม่มีรูเลย
อันนี้คนเยอะ
มีแค่คลองสี่อ่ะคนอ่ะ แล้วท็อปบอกว่าจะเบียดสู้เอาจนได้
แอดมินจอมจะตีให้ดูมา <laughs> มืออาชีพเลยนะครับ ว่าเอาเอาคนตกน้ำไปด้วยเด้อ ไป โอ้เห็นไหมแม่นยังกระจับวาง ฟังฟังบอลหนึ่งเดียวเป็นไงบ้างวันนี้นะแสง
เงียบกุ๊บ
นี่มารับเสื้อเลยครับวันนี้เสื้อนั้นหนึ่ง มีขายด้วยครับนี่ เดี๋ยวนี้
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทนี่แอดมินจอมครับ อย่างนี้ ตีแล้วหลับ
ตีแล้วนอน
ตีแล้วนอน
วันนี้สนับสนุนจากเหยื่อหนึ่งนาทีแล้วครับ
อ๋อนี่หนึ่งนาทีใช่ไหม
นี่นี่ครับ
อยู่นี่
นี่ครับ เรา ผสมสอง ผสมสองสูตรนะอันนี้ ไป
สนับสนุนโดยหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครับกาเหลืองครับกาขาวนะครับเอาผสมกัน
เนี่ย นี่เรื่องผสมนะครับ
ไม่มีผสมอย่างอื่นนะครับ
แล้วค่ายก็อยู่นี่เองนะครับ ค่ายเหยื่อหนึ่งนาทีอยู่หน้าหมายเลยนะ เนี่ย
วันนี้น่าวันนี้น่าจะแตกเหยื่อ
<laughs>
เพราะ มานี่คนซื้อเป็นสิบแล้ว
คนออกหมายเยอะนะ อ่าอยู่นี่เองนะครับ
มาลงไปเหยื่อน่าจะแตกนะ
นี่ครับเสื้อ เสื้อนั้นหนึ่งนะครับตัวนี้
แกไม่ได้ไปฝั่งทางหนามแดงนะ
สำหรับ
น้าวินัยไปหมดแล้วของน้าก็ได้แกไปไปถึงนู่นแล้ว
เสื้อ เสื้อเสื้อของชมรมก็อยู่นี่ฮะ
แอดมินนะครับอันนี้คือ
ส่วนเมียเสื้อแอดมินนะครับ ตัวนี้เสื้อ
เนี่ยอันเนี้ยปลานินแน่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นหนึ่งนะครับเหยื่อเหยื่ออะไรนะเหยื่อเหยื่อปลาหนี
เดี๋ยวปลาหนี
อ่า นะครับ
นายากลับพรุ่งนี้เหรอ
น่าน่าจะกลับเย็นนี้แหละมั้ง
โอ้โหรถเปลี่ยนติดเลย
วันนี้แหละวันรถติดเลยแหละ
เสียเลยตรงนี้เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ดีแล้วเรา
แกจะไปอยู่บ้านแล้วบอก
ไป นายาปีหน้าอยู่บ้านแล้ว ปลดประจำ
แอดมินจอม โอ้โห
ไม่ตกครับนะสอง
คางดำ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โหแรงโคตรดี
<laughs> นี่
ไอ้ คางด
คางดำนี่
เอ้ยนะ
ตัวเล็กไปนะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแก้ว
ำเราต้องกำจัดมัน
นี่ เรียกเอาออกให้หมดนะครับคางดำช่วยกัน <laughs> มันเป็น alien species
เดี๋ยวแมวก็มาคาบ เดี๋ยวแป๊บเดียวแมวมันก็มากำจัดมันมีหมูป่า
เดี๋ยวแมวมา อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ตอนนี้ กำลังเปิด
น้ำปะนะ
น้ำน้ำปานะ นี่น้ำปานะนะครับ เอาสักหน่อย มาอีกแล้วครับ อาจอม อันนี้ไม่ดำนะ อันนี้คางไม่ดำ
เออตัวน้อยแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้คางขาว
เมื่อเช้าตัวใหญ่ตัวดี
อ่ามาแล้วครับกระหน่ำแล้วตรงนี้
ปลูกได้บ้างเลย
มาอีกแล้ว
นัดอ่ะปลูกได้บ้างเลย